อ่ะโอเค พี่ไนท์และพี่พัทครับ สมาชิกในบ้านมีกี่คน
สี่ครับ
สี่คนนะคะ พ่อแม่แล้วก็หนูแล้วใครอีกหนึ่งคนอ่ะ
แล้วก็น้องครับ
แล้วก็น้องนะครับ ตอนนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงดี ทุกคนปลอดภัยทุกคนนะคะ
ครับ
ปลอดภัยจากโควิดทุกคนนะ อ่า ค่ะ ขอเยี่ยมบ้านด้านหน้าหน่อยลูก ขอมุมสามร้อยหกสิบองศาครับ หมุนรอบตัวเองครับ
โอ้โหแสบตา
ปลอดภัยดีไหมถ้าออกไปข้างนอกเนี่ย เอาตรงนั้นก็ได้ลูกตรงนั้นก็ได้ ว้าว อยู่ตรงไหนนะ โอเคครับ ขอดูด้านในครับ เดินไปมุมที่เรานั่งเรียนหนังสือทั้งวัน มุมไหน มุมเรียนหนังสือหรือมุมเล่นเกมนะพี่ไหนเนี่ย
สองอย่าง
สองอย่างเลย โอเค มันก็ต้องมีรีแลกซ์กันเนาะ ว้าว มุมนี้ ขอหมุนรอบ สามร้อยหกสิบ องศาหน่อยช้าๆ ในตัวหนูนั่นแหละ หมุน หมุนเบาๆ ช้าๆ หมุนไปเรื่อยๆ โอเค ครับผม ขอบคุณครับ ที่บ้านเราสนิทกับใครมากที่สุด ไหน
บ้าบอ
หนูสนิทกับใครมากที่สุดในบ้าน พ่อแม่พี่น้อง
ทุกคนครับ
ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ โอเค
ครับ
ครับผม ขอบคุณ